ช่วยร้องด้วยนะฮะแฟนคลับเซนนะฮะ เอากด เราพยักหน้ามาหน่อย เธอไม่ฟังฉันบ้างเลยอยากบอกกันให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวใช่ไหมรู้ไหมมันทรมานกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคยจะถามคำที่เก็บไว้ ว่าโกรธกัน โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม ก็เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีว่าโกรธกันแล้วมัน อย่างไร อยากให้เรากลับเป็นเหมือนเดิมกลับมารักกันด้วยความเข้าใจ รู้ไหมมันเป็นยังไงที่ไม่มีใครข้างๆกันไม่มีคนที่คอยห่วงใยไม่ได้รักใครที่เคยผูกพันรู้ไหมฉันทนไม่ทน แต่ไม่มีเธอต่อไปมองดูนาฬิกาอยากโทรหา จะถามคำที่เก็บไว้ ว่าโกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม ถ้าไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีว่าโกรธกันแล้วมัน ยัง ไง มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันยังเคยเธอถามคำที่เก็บ ว่าโกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม กันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันที่ทำให้เธอดีใจใช่ไหม ผมเป็นแฟนคลับบิวด้วยนะ เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากันก็บอกให้ฉันรู้ทีว่า สุดยอดนะ คิดถึงแฟนคลับดิวจังเลยอ่ะ ไม่มาใช่ไหม คิดถึงตัวเล็กอ่ะ <laughs> คิดถึงแฟนคลับเซนเหมือนกันนะครับผม สำหรับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกรัฐมนตรีในตอนนี้นะครับ เราไม่อยากพูดเรื่องการเมืองนะฮะ แต่ก็ ขอพูดเรื่องเขาพระวิหารนิดนึงไม่ได้ <laughs> แซวเล่นแหมนะ เราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับผมทุกคนนะฮะ เฮ้ย จบไปก็คือเพลงดีอย่างไรนะครับ ดีอย่างไรครับใช้ดาวนี่แล้วดีอย่างไรครับ หอม เสื้อเซนก็นุ่ม